เอาแล้วครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเซต skill combo เจาะเกราะที่แรงที่สุดในเกม Free Fire นะครับ จะเป็นเซต skill อะไรไปไม่ได้นอกจากไคลอสของเรานั่นเองนะครับคนดูซึ่งผมจะมาเล่นกับปืน SKS นะครับ เป็นปืนที่ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะครับคนดูโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านของเซต skill ตัวละครกันเลยนะครับ ว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับคนดู นี่ก็จะเป็นเซต skill ตัวละครนะครับ คนดูก็ลองอ่านดูนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะเออมาใครจะมานั่งอ่านนะ มาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูทีละตัวกันนะครับ ตัวแรกนะครับ คนดูก็จะเป็นตัวของไคลอสนะอ่าตัวไคลอสนะครับมีประโยชน์ยังไงตัวนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักนะ คนดูตัวนี้เจาะเกราะนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของมาโร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูนะ ที่ถูก mark ด้วยนะ ผมจะมา combo กับตัวโมโคนะครับเพราะว่าเวลาถูก mark มาโร่จะยิงแรงขึ้นนะ ส่วน skill กดใช้นะ จะเอาตัวของ K ไปนะครับ คนดูเพราะว่ามันจะทำให้เซต skill ของเรานะครับทำงานไวขึ้นนะเออเพราะว่ามันจะเพิ่ม อี พี อี พี ให้กับเรานะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า ว่าจะโหดจะโกงจะเกรียนขนาดไหนไปกันเลยดีกว่า ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โดดมาที่สวนสนุกนะครับ คนดูรู้สึกว่าน่าจะมีคนด้วยนะ แล้วก็โดดมาก็ได้ปืน Kingfisher ว่ะคนดูโอเค เปิดกล่องเราจะได้อะไร โอ้โห ทอมสันโอเคเฮ้ยเหมือนจะมีคนยิงผม ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นพี่ขอฟาร์มของก่อนนะ เอ้ย จี สามหก ไม่เล่นนะ เอ้ยระเบิด โอเค เก็บมาก่อนนะคนดู ตอนนี้คือเราต้องฟาร์มของให้ได้มากที่สุดนะ อ่า จังหวะนี้ก็ขึ้นมาหาเหลี่ยมหามุมหาเชิง เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้านะคนดู เอ้ย เหมือนจะเห็นขอนไม้ จังหวะนี้วิ่งมา จังหวะนี้โอ้ยโดนไปยี่สิบสาม เจ็บจัดนะ เอา เอายังไง มาดิ มาดิ เรียบร้อย โดนเพื่อนผมเปิด โดนเพื่อนผมเปิดไปดิ ดาวไปหนึ่ง โอ้โห แดงเถือกเลยนะครับ คนดูเมื่อกี้ ใจเย็นนะ เออ อุ้ยอุ้ยเอเชีย นี่เราเล่นนี่เลย ซองใหม่ ซองใหม่ สาม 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 เออ เดี๋ยวมีคนล้านนะคนดู โอเค มีอะไรบ้างเนี่ย ของไอตัวนี้เนี่ย เอ็ม โฟร์ ว่ะคนดู หุ้ยหุ้ยเดี๋ยวเจอของดี นี่โอ้ย เกือบตุย เกือบตุย ใจเย็น โอ้โห คนโคตรเยอะเลยนะ ขอพันยาก่อนนะ เฮ้ย เราได้ปืนพลาสมามาว่ะคนดู ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างจะแรงนะคนดู เออ เฮ้ย แล้วใครเปิดไอ้นี่มาหาผมวะเนี่ย โฮเมอร์เนี่ย เออ เปิดโดนมาหาผมแบบนี้คุณต้องการอะไร อยากเจอหรือเปล่าไอ้น้อง เดี๋ยวใจเย็นนะ นี่ก็ปาไอ้นี่ไปก่อนนะ ถ้าใครวิ่งมาก็อาจจะโดนปืนใหญ่ผมยิงไปได้นะคนดู มาเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะ เดี๋ยวผมผมต้องขออ้อมก่อนนะเราต้องใจเย็นนะตอนนี้คือเซต skill ไคลอสผมทำงานแล้วนะครับคนดูนี่เดี๋ยวเราเจอพลาสมาผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแย่งชิงเราต้องแย่งชิงเอกเอา เอส เค เอส พี่ไปเหรอน้องชายเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะโอเคเราไม่เล่นนะ เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเอ้ยอันนี้คือสกิดเหรอน้องใจเย็นนะ เฮ้ยเพื่อนเรา down ไปสองคนแล้วว่ะคนดูเดี๋ยวหามุมเล่นก่อนนะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดีกว่านะครับคนดูฝั่งนู้นน่าจะมีคนเยอะกว่านะเดี๋ยวเราจะไปหายิงคงยิงคนกันก่อนนะเออมาดิครับจังหวะนี้ก็ซองใหม่พร้อมบวกนะเกาะสอง เกาะสองก็สยองได้เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้า จังหวะนี้น่าจะยิงอ้าวไอ้หนุ่มแบบนี้ก็โดนเปิดกระบาลเรียบร้อยตาไปหนึ่งสามเลยอะคนดูสามเลยสามเลยโอเคเฮ้ยมันจะมีเสียงเท้า แล้วจะเป็นอ่าจังหวะนี้มาดิมาดิ มาดิมาดิสเต็ปนักแข่งรู้จักเปล่าน้องชายสามดิ
Double kill.
สามดิมาดิครับเออเฮ้ยมีคนเล่นพัดมามาดิอ่าแล้วจังหวะนี้ยังไงพัดมาก็เฟียวได้พัดมาก็เฟียวได้สามสามโอเคนี่ไงผมเอาพัดมาชาร์จเลยนะครับคนดูเดี๋ยวต้องตั้งไอวอลก่อนนะครับเพราะว่าเมืองนี้มันคนมันชอบหล่อยนะครับคนดูไม่รู้เป็นไรเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
Triple kill.
เอามาดิมาดิอันนี้ก็เจ็บจัดแล้วเหมือนผมจะติด mark ติด mark แบบนี้ก็รู้ดิครับว่าคุณจะวิ่งไปไหนแล้วจังหวะนี้ก็ down down ไหม down ไหมเรียบร้อยแตกโอ้โหไม่ down เลยว่ะคุณดูตายเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเราเจอ เอส เค เอส แล้วว่านี่ไงปืนมาแล้วนะครับคนดูเราจะมาเล่น เอส เค เอส กันนะครับก่อนที่เราจะไปเล่น เอส เค เอส เราก็ต้องมาชุบพงชุบเพื่อนกันก่อนนะครับตอนนี้คือแบบ เพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมเอ็งไม่ชุบเราสักทีวะน้องเออชุบพี่หน่อยสิเออชุบก่อนนะโอเคแล้วก็ซื้อเกาะสามหมวกสามมานะครับคนดู ก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคนดูเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะคนดูคือผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสองวันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเป็นร้อนในอีกแล้วอะครับคนดูโอ้โหคือแบบครั้งที่ครั้งที่แล้วคือเป็นตรงลิ้นเนี่ยคือตอนนี้คือเป็นตรงกระพุ้งแก้มโอ้โหกินข้าวนี่คือแบบ โคตรแสบเลยนะครับคนดูไหนใครเคยเป็นก็คอมเมนต์กันบอกใต้คลิปได้นะคือแบบโคตรทรมานเลยนะคนดูมาตอนนี้คือไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับอาจจะพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภงขออภัยกันด้วยนะเออพอดีแบบเออเพิ่งเป็นร้อนในนะที่แรกมันเป็นแบบตุ่มๆไงผมก็นึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรวะสักพักนึงแม่งโอ้โห เจ็บเลยนะมาเราจะมากินโซเห็ดกันเลยดีกว่านะครับคนดูอีกินเห็ดกินเห็ดเอ้ยไม่ใช่ดิกินเค้กโอ้โหแล้วเค้กได้ของดีว่ะซองยาวนะ เออเราก็มีเหรียญอยู่พันสองนะครับคนดูเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อชิปองชิปอัพกันก่อนนะซื้อมาอัพตัวของซองยาวนะครับคนดูนี่เพราะว่ามัน ซองยาวนี่คือมันโหดมากเลยนะครับคนดูมันเอาไว้แก้ทางปืนอ่าซองใหม่นะเออซองใหม่นี่คือถ้ามันยิงเราไม่ตายแล้วก็สวนซองยาวนะเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนเปิดโดนว่ะเออเหมือนจะมีคนเปิดโดนนะแต่จังหวะนี้หาก่อนนะว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเหมือนจะไม่มีคนหรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนยืน airdrop ตอนนี้คือผมก็ต้องหาก่อนนะครับ ว่าแถวนี้ไม่มีคนหรือเปล่านะครับ เวลาเราลง rank เราก็ต้องใจยงใจเย็นก่อนนะครับคนดูเพราะว่าเราอย่าไปเล่นหลายเติบนะเออเฮ้ยเหมือนเพื่อนเราจะโดนเปิดเหมือนเพื่อนจะโดนเปิดแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะคนดู เหมือนข้างหน้าจะมีคนนะน่าจะเป็นตรงบ้านที่ผมไอ้นี่หรือเปล่าเฮ้ยมีคนจริงด้วย เฮ้ยแล้วจังหวะนี้เบอร์สองเราจะไหวหรือเปล่าเบอร์สอง มาดิเฮ้ยเฮ้ยอ่าเหมือนผมเห็นจุดแล้วนะครับคนดูแต่จังหวะนี้จังหวะนี้เอาระเบิดไปกินแล้วเหมือนจะวิ่งมาหาผมว่ะ วิ่งมาวันนี้ก็เรียบร้อยดีครับไอ้น้องเองเล่นผิดคนแล้วเฮ้ยเหมือนจะมีคนอีก มาดิมาดิมาดิเอาไปสองเม็ดพอ SKS โคตรโกงนะครับคนดูนี่ไง คือถ้าปืนนี้คือถ้ามันไม่มีเกราะนะคนดู
Dominating.
damage มันจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อย
Unstoppable.
ร้อยยี่นะแต่ถ้ามีเกราะก็อยู่ประมาณห้าสิบนะครับคนดูมันก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะไม่ได้แย่นะครับคนดูแต่ก็ไปเล่นพวกอ่า Woodpecker Woodpecker เอ ซี มันก็จะแรงกว่านะเออเพราะว่า เอ ซี มันเจาะเกราะไง Woodpecker ก็เจาะเกราะแถมลากหัวง่ายด้วยนะปืนนี้มันก็ลากหัวง่ายเหมือนกันนะแล้วแต่คนจะเล่นและจังหวะนี้แล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนนะคนดูเออเพื่อเราไล่ยิงอยู่นะอ่าแล้วจังหวะนี้อยู่มุมสูงด้วยว่ะ วงจะบีบมาหรือเปล่าจังหวะนี้คือเราต้องรอดักเลยนะครับคนดูเพราะว่าปืน SKS มันเป็นปืนระยะไกลดูดิโอ้โหคนดูดอกละร้อยยี่นะอันนี้น่าจะไม่มีเกราะแน่เลยนะอืม
Rampage.
ถ้ามันมีเกราะเอ่อก็อยู่ประมาณสักห้าสิบหกสิบนะมันก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับแต่ว่ามันก็พอเล่นได้นะ เอาไว้ต่อสำหรับพวกที่เพิ่งโดดร่มมานะครับบอกนะครับเดี๋ยวว่าสองสองดอกตายสองดอกตายนะคนดู อ่าตอนนี้ผมได้เจ็ดคิวแล้วอ่ะโอ้โหเพิ่งเห็นนะตอนนี้คือผมได้เจ็ดคิวแล้วนะแล้วคนก็เหลือประมาณยี่สิบเก้าคนนะครับคนดูมาอยู่เมืองนี้มานานแล้วเดี๋ยวเราออกเมืองกันเลยดีกว่านะไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับคนดูแล้วออกเมืองกันเลยนะ เออคือแบบชิวจัดเฮ้ยตกใจเพื่อนโอ้โหโดดมาเมื่อกี้นึกว่าคน มาดิครับตั้งไอ้วอลไปก่อนเออ ไอเมืองนี้ไอแบบนี้ไม่มีรถไฟเหรอวะคุณดูรถไฟหันษาที่มันจะได้เกาะเอ้ยแล้วเหมือนจะข้างหน้าจะมีคน เอ้ยไอ้นี่มันน่าจะตึงอยู่อะมาดิมาดิอะไรแบบแบบนี้แบบนี้ก็เรียบร้อยดิครับหัวแตกหัวแตกเอรู้จักพี่ไหมน้องนี่ไงราชายิงหัวเออ
Killing spree.
อ่าเราได้มาแปดคิวแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวไปฟาร์มของไอ้ตัวนี้ก่อนนะมันมีอะไรดีหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเล่น เอส เอ เล่น วี เอส เอส ว่ะตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวนี้มีแต่คนเล่น วี เอส เอส นะครับคนดูปืนมันโกงเหรอวะเออแล้วเหมือนข้างบนจะมีคนชุบว่าคนดู และเราก็ไม่มัวรีลงรีรอวิ่งไปอย่างไวเลยนะครับ มาดิ อ่าเฮ้ยมันจะชุบเสร็จแล้วว่ะไม่รู้ว่าจะชุบจะชุบทันหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันรอดักหรือเปล่านะครับคนดูแล้วจังหวะนี้ก็ปาระเบิดดักไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งอ้อมขวามาแล้วปาดขวามาแล้วปาดอย่างนี้แปะเรียบร้อยแตกไปหนึ่งแล้วจะมีคนอยู่ข้างหน้ามาเลยครับพันยาก่อนนะน้องใจเย็น
Killing spree.
อ่าตอนนี้คือตี้เราซ้อนนะครับตี้เราคือเป็นงานมากเลยครับคนดูสุ่มทีมมานะเฮ้ยใจเย็นโอ้โหข้างบนข้างบนโอ้โหลนเลยลนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงผมวะรู้เอ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนด้วยนะตรงเบอร์สี่เบอร์สี่ดาวไปนะครับ เดี๋ยวเราขออ้อมเล่นก่อนนะครับเพราะว่าปืนเรามันเป็นปืนระยะไกลนะครับคนดูเราก็ต้องแบบ เออยิงระยะไกลนะครับอ้อมๆเล่นๆหน่อยนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อ่าคือไม่รู้ว่าตอนนี้คือมีอยู่ตัวเดียวหรือว่ามีตัวข้างบนโคบอยู่หรือเปล่านะครับคนดูถ้าเราวิ่งไปเราอาจจะตุยได้นะ เดี๋ยวขอหามุมเล่นก่อนนะครับนี่เอ้ยแล้วเหมือนเพื่อนเราจะดุดันจัดว่ะเบอร์สามเบอร์สามยังไง เบอร์สามแล้วดุจัดนะครับคนดูนี่ไงไล่บวกเลยนะครับ เออผมว่ามันน่าจะอยู่แถวบ้านนี้แหละเฮ้ยอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะเดี๋ยวเช็คก่อนนะเออเฮ้ยเหมือนจะมีเสียงเท้าอ๋อ มีคนอยู่ข้างบนนะครับคนดู แล้วจังหวะนี้อะไรแบบกินเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราโหนหลอกนะอันนี้คือเราโหนหลอกนะครับอ่าแล้วก็โหนมานะครับเพื่อให้ศัตรูรู้ว่าไปและจังหวะนี้และจังหวะนี้ก็เม็ดเดียวไอ้มักโตอะไรครับน้องไอ้มักโตอะไร
Killing spree.
ไปแล้วเราเข้าวงกันเลยนะช่วงนี้คือมันอัปเดตมาใหม่นะครับคนดูวงนี่คือแบบโคตรแรงนะครับใครคิดว่าวงแรงคอมเมนต์กันบอกใต้คลิปได้นะครับคนดูบอกได้คำเดียวว่าวงโคตรแรงนะเออแพทนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับวงแรงจัดนะครับคนดูคือแบบโดนแป๊บเดียวคือร่วงแต่เพื่อนมาเดี๋ยวเราขับเข้าวงกันเลยดีกว่านะนี่นี่ไงเจอแรมโบกินี่ของผมไปนะอันนี้ก็หมดไปประมาณหนึ่งล้านเพชรเฮ้ยไม่ใช่ประมาณพันเก้านะครับนี่แรมโบกินี่ของผม ไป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 เข้าวงกันเลยดีกว่าเฮ้ยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนว่ะ แต่จังหวะนี้จังหวะนี้เอา เอส เค เอส ไปยิงนี่ไงโห damage หรือว่าตดครับเนี่ย เออไม่ตายสักทีนะถ้าเป็น เอ ซี คือเมื่อกี้ร่วงเลยนะครับคนดูก็เป็นปืนที่เอาไว้ถูๆถ่ายได้นะครับมันก็เล่นได้อยู่นะครับคนดูผมเล่นบ่อยนะปืน เอส เค เอส นะสำหรับใครที่ชอบเล่นปืนนี้นะก็จะรู้ดีว่าต้นเกมมัน damage จะแรงขนาดไหนนะครับแรงที่สุดในปืนไรเฟิลระยะไกลเลยนะครับคนดู damage นี่คือแบบเหลือจะเชื่อนึกว่า snipe พันยาใหญ่ไปก่อนนะครับเออพันยาไปไปเข้าวงด่วนๆ มามามาเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนยิงกันอยู่ข้างหน้านะคนดูและจังหวะนี้เพื่อนเราไปแจมเดี๋ยวเราปล่อยให้เพื่อนเราไปแจมเลยนะครับคนดูเพราะว่ามุมนี้คือมันเล่นยากนะคือถ้าเราไปเปิดเขาแล้วเราจะเข้าวงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราวิ่ง อ้อมกันเลยดีกว่าเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนด้วยนะเมืองเนี้ยมาดิพร้อมบวกจัดอะมาดิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยว แปะแปะแปะเรียบร้อยหมดตี้ก็มาดิโยมสวย มาดิมาดิอุ้ยอันนี้มันเป็นงานว่ะคนดูซองใหม่นะ เดี๋ยวใจเย็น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 ไอ้น้องโอ้ยเกือบหลับเกือบหลับซองใหม่ว่ะคนดูตั้งไอ้วอลก่อน เฮ้ยใจเย็นว่ะโอ้โหซองใหม่มันแรงจริงคนดู คือถ้าซองใหม่นี่คือถ้าใครเล่นเป็นนี่คือแบบโคตรโหดนะเออเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปเลยดีกว่านะครับคนดูเพราะว่าน่าจะเล่นยากอยู่นะมุมเนี้ยมันน่าจะดักเรานะ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าวงกันเลยดีกว่านะวงมันแรงนะคนดู มาเกมนี้เราจะได้สักกี่คิวนะคนเหลือสิบคนแล้วนะครับผมได้มาสิบเอ็ดคิวนะตอนนี้เฮ้ยโอ้โหแล้วเพื่อนเราตายหมดแล้วครับคนดูเหลือผมคนเดียวจังหวะนี้จะไหวหรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะครับ แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนเปิด มาดิเหมือนจะมีคนนะและจังหวะนี้ก็ดาวไปหนึ่งขับลงขับรถอะไรอะครับมาดิโอ้ยเกือบดาวโดนไปร้อยยี่นะสองเมตรร้อยยี่ อ่าใจเย็นนะอ่ามาดิพันยาก่อนโอ้โหวงบีบว่ะคนดู ผมไม่รู้ตรงนี้เล่นได้หรือเปล่าโอ้ยมาดิโอ้โหวงก็แรงเหลือเกิน มีวอเยอะรวยวอครับ มาดิโอ้ยตกใจหุ่นโอ้โหใจเย็น พันยาก่อนพันยาก่อนเอาไปสองเมตรเอาไปสองเมตรอุ้ยเอ้ยมันโดน set skill อะไรครับเนี่ยเจาะเจาะไอวอลผมมาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งไอ้นี่ก่อนนะครับรับความเสียหายที่ได้รับเออนี่ตั้งสเกลอะไรก็ไม่รู้นะคอนโด เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันเจาะผมไม่หยุดเลยว่ะมันเจาะผมไม่หยุดเลยว่ะเอาไปดิดอกละห้าสิบดอกละห้าสิบ มาดิครับมาดิครับเดี๋ยวตั้งไอ้วอลไปก่อนและจังหวะนี้ได้ทำการนี่เอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจน้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็นเออเกือบตายเมื่อกี้ มาพันยางก่อนนะโอ้โหคนดู จะมือจะมีคนอยู่ข้างหน้าแล้วจังหวะนี้นี่ไงดอกละร้อยดอกละร้อยสวยโอ้ยยาผมหมดว่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเรามีตะกร้าหันษานะซื้อมาเลยนี่นี่มีของดีอยู่นะคนดูนี่พันก่อน ขอให้เจ็บร้อนในมาคนดู ไปเข้าวงกันก่อนนะคนดูตอนนี้คนเหลือแปดคนแล้วนะครับ จะมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเหลืออยู่คนเดียวนะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เออไม่มีเกาะทรงไม่มีเกาะสี่ด้วยนะ และจังหวะนี้วิ่งเข้าไปเหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่างนะครับเอาไปสองเมตรเจ็บๆจุกๆนะครับ มาดิมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะน้อง เอส เค เอส ลองเจอ เอส เค เอส พี่หน่อยไหมเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเออก็มาดิครับจังหวะนี้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำเกาะก่อนเฮ้ยใครมันเปิดล่าผมวะเอ้ยเกาะสี่ว่ะคนดูเฮ้ยผมไม่น่าซ่อมเกาะเลยอะเอ้ยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะ ไม่รู้ว่าไอตัวนี้มันตีหนึ่งหรือเปล่านะครับคนดูตอนนี้คุณเหลือหกคน อาจจะมีส่วนที่ตีเต็มนะ จะไหวหรือเปล่าหนึ่งสี่แล้วจังหวะนี้เอ้ยไอ้นี่มาเล่น เอ็ม หกสิบ มาดิมาดิเอาระเบิดไปกิน เอ้ยข้างล่างข้างหน้าก็มีคนใจเย็นนะใจเย็นนะข้างหน้าก็มีคนข้างหลังก็มีคนโอ้โหแล้ววงแม่งไปตรงนู้นว่ะ มาดิมาดิโอ้โหไม่ไหวว่ะคนดู โดนลุมหลายทางเกินโอ้โหได้ที่สามว่ะโอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับคุณดูสำหรับเซต skill ไคลงไคลอสนะครับเอาไปเล่นกับปืนไรเฟิลระยะไกลได้นะครับคลิปนี้ผมจะมาเล่นกับอ่า เอส เค เอส นะครับถ้าเล่นกับปืนอื่นก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับคนดูก็พอเล่นได้นะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคนดูสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ